คนไทยรีบเบรกรัฐกับเอกชนครับคุณผู้ชมหลังลาวน้ำท่วมหนักจ่อขอความช่วยเหลือจากต่างชาติครับแต่ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมหนักในแขวงต้นผึ้งนะครับเขตปกครองพิเศษลาวคุณผู้ชมหลังจากที่ฝนเนี่ยมันตกมาหลายวันต่อเนื่องมากๆนะครับจนทำให้แม่น้ำหลายสายเนี่ยล้นตลิ่งฮะน้ำเนี่ยก็ไหลท่วมเข้าบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่เกษตรกรในหลายหมู่บ้านด้วยกันนะครับน้ำท่วมครั้งนี้คุณผู้ชมสร้างความเสียหายมากมายนะครับบ้านเรือนหลายหลังเนี่ยนะครับก็ถูกน้ำท่วมจนได้รับความเสียหายอย่างหนักประชาชนหลายร้อยคนเนี่ยนะครับก็ต้องรีบอพยพจากบ้านเพื่อความปลอดภัยนะฮะทางการท้องถิ่นเนี่ยก็ได้จัดเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวไว้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วครับรายงานเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีประชาชนอย่างน้อย 1,000 คนนะครับได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะฮะการช่วยเหลือเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็อาสาสมัครเนี่ยก็กำลังเร่งช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะครับพร้อมกับส่งมอบอาหารน้ำดื่มแล้วก็สิ่งของจำเป็นอื่นๆนะฮะนอกจากนี้คุณผู้ชมทางการลาวเนี่ยนะครับยังได้ประกาศเตือนกับประชาชนนะครับในพื้นที่เสี่ยงเพิ่มเติมนะว่าให้รับมือกับน้ำท่วมที่อาจจะเกิดขึ้นอีกนะฮะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ตอนบนของประเทศนะครับการฟื้นฟูหลังจากเกิดเหตุการณ์คาดว่าน่าจะใช้เวลานานนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยงานในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเพื่อฟื้นฟูความเป็นอยู่ของประชาชนแล้วก็ซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครั้งนี้นะฮะซึ่งในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมคนลาวเนี่ยก็ได้เอามาลงในโลกโซเชียลนะครับก็น่าสงสารมากๆนะครับพร้อมกับเพลงประกอบสุดหดหู่นะฮะน่าจะเรียกคะแนนสงสารได้มากคุณผู้ชมนะแต่งานนี้คุณผู้ชมคนไทยจำนวนมากเนี่ยก็รีบออกมาเบรกภาครัฐและก็เอกชนนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ออกมาเบรกเหมือนกันนะครับตอนนี้ภาคเหนือของไทยเราเนี่ยน้ำท่วมหนักมากนะครับประชาชนหลายคนได้รับความเดือดร้อนนะครับถ้ารัฐกับเอกชนแบ่งกำลังพลไปช่วยคนอื่นแบบไม่ช่วยภาคเหนือเนี่ยโดนกูด่าแน่นะครับบอกไว้ก่อนนะฮะและเรามาดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่ามีความคิดเห็นอื่นๆนะที่มีลักษณะคล้ายกับผมหรือเปล่านะครับเช่นท่านแรกเขาบอกว่าที่ไทยเนี่ยตอนนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกันนะช่วยไทยไปก่อนครับส่วนลาวเนี่ยก็ช่วยเหลือตัวเองไปนะจะให้แต่คนอื่นช่วยเดี๋ยวอีกหน่อยก็ทำอะไรไม่เป็นนะน้ำท่วมนั้นมาจากจีนล้วนๆนะเพราะว่าที่จีนเนี่ยก็ท่วมหนักเหมือนกันครับและอีกท่านเขาบอกว่านิ่งๆไว้นะประเทศไทยเพราะว่าภาคเหนือของเราเนี่ยก็น้ำป่ามาท่วมเหมือนกันเลยสมัยเขื่อนลาวแตกเราก็ถูกเขาตอกใส่หน้ามาแล้วว่าเสือกไปช่วยเขาทำไมครับและอีกท่านครับเขาบอกว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นไทยเนี่ยอย่าไปช่วยนะครับคนในประเทศเราเนี่ยลำบากอีกเยอะเลยนะช่วยคนที่รู้จักบุญคุณดีกว่านะทำดีให้ถูกที่ถูกเวลาครับส่วนอีกท่านเขาบอกไม่ได้ซ้ำเติมนะแต่นั่นแหละหัดช่วยเหลือตัวเองมั่งนะเมื่อคนอื่นช่วยแล้วไม่เคยเห็นค่าไทยก็ขอบายครับส่วนอีกท่านเขาบอกว่าขอให้ช่วยพี่น้องคนไทยทางภาคเหนือของเราก่อนดีกว่านะอย่าคิดไปช่วยพวกลาวเลยเพราะว่าพวกนั้นน่ะไม่คิดว่าคนไทยมีบุญคุณต่อเขานะเนี่ยมีแต่อคติทั้งนั้นครับนั่นแหละฮะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนคุณผู้ชมนะยังไงก็เอาใจช่วยคนลาวก็แล้วกันนะครับแต่ครั้งนี้คนไทยก็น่าจะรู้แล้วนะครับก็คงไม่มีใครเข้าไปเสือกช่วยอีกแล้วที่ผ่านๆมาที่เข้าไปช่วยเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ